The Forbidden Marriage คู่รักวิวาห์ต้องห้ามตอนที่ แปด เปิดตอนมาซีรีส์ก็พาเราย้อนไปตอนที่พระอัยกาเรียกโซรังให้เข้าเฝ้าอะไรนะ พระอัยกาเรียกพบข้าหรือทำไมล่ะเจ้าคะข้าคิดไม่ถึงเลยเจ้าข้องใจในคำสั่งของพระนางหรือเปล่าเจ้าค่ะข้าขอโทษด้วยเจ้าค่ะอ่ะแล้วโซรังก็มานั่งอยู่ตรงหน้าพระอัยกาฝ่าบาทออกจากวังไปเพราะเจ้าอย่างนั้นหรือเท่านั้นแหละท่านผู้ชมตัดสลับมาที่ห้องส่งน้ำฟาบาทจูบโซรังจนนางสตันไปและโซรังก็ปฏิเสธแต่ฟาบาทก็ยังจะจูบซ้ำอีกครั้งแต่โซรังก็ขัดขืนซะงั้นอย่าทำแบบนี้เลยเพคะอย่าทำแบบนี้เพราะความปรารถนาสิเพคะอ๋อความปรารถนาหรือไม่ใช่สักหน่อยถ้าอย่างนั้นมันคืออะไรเพคะเออมันคือฟาบาทมีความรู้สึกให้หม่อมฉันจริงๆหรือเพคะทั้งๆที่ผ่านมาพระองค์เห็นหม่อมฉันเป็นเพียงร่างทรงของพระชายาผู้ล่วงลับมาโดยตลอดเออไม่ใช่นะตอนนี้หม่อมฉันไม่ต้องการเพคะหากพระองค์ไม่จริงใจพูดแล้วก็ลุกเดินหนีไปฟาบาทก็จึ้งสิโดนปฏิเสธระยะเผาขนส่วนโซรังที่เดินออกมาทั้งที่ตัวเปียกนางก็มานั่งคิดถึงเรื่องที่ได้เข้าเฝ้าพระอัยกาภาพมาเงยหน้าขึ้นโซรังก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นทำไมทรงมองหม่อมฉันแบบนั้นล่ะเพคะซังกุงส่งเสียงเตือนอย่าเสียมารยาทไม่เป็นไรข้าแค่อยากรู้ว่าเจ้าเป็นอุปสรรคหรือหนทางสำเร็จกันแน่อย่างที่เจ้ารู้วังหลวงกำลังจะทำการคัดตัวเร็วๆนี้ตราบใดที่ข้ายังเป็นผู้นำฝ่ายในขั้นตอนทั้งหมดจะมีปัญหาไม่ได้เด็ดขาดแต่เจ้าอาจทำให้ทุกอย่างสั่นคลอนหากหัวใจของฝ่าบาทหยุดอยู่ที่เจ้าเจ้าจะเป็นอุปสรรคต่อการคัดตัวมเหสีแต่หากเจ้าทำหัวใจฝ่าบาทหวั่นไหวได้เรื่องราวทั้งหมดก็จะเปลี่ยนไปว่าไงล่ะเจ้าจะเป็นหนทางความสำเร็จของข้าไหมหมายความเช่นไรเพคะที่หม่อมฉันต้องทำให้ฝ่าบาทหวั่นไหวหม่อมฉันไม่มีทางรู้เลยว่าพระองค์รู้สึกเช่นไรแต่หม่อมฉันไม่อยากเป็นทั้งอุปสรรคและหนทางแห่งความสำเร็จของพระองค์ถ้าอย่างนั้นเจ้ามีเหตุผลที่ต้องอยู่วังหลวงด้วยหรือนั่นแหละจ้าวาบกลับมาโซรังจึงถามตัวเองว่าข้าต้องตัดสินใจว่าข้าต้องทำอย่างไรจังหวะนี้เองอีชินวอก็เดินเข้ามาพร้อมเสื้อคลุมเดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอกท่านมาทำอะไรที่นี่ข้ากำลังรออยู่รอข้าหรือรอให้ดาวส่องแสงเต็มท้องฟ้าอ๋อเหรอตอนเจ้าถูกลักพาตัวนอกวังข้าตัดสินใจว่าจะซื่อสัตย์ต่อเจ้าแต่ข้าคงทำไม่ได้แล้วล่ะเจ้าไม่ต้องพูดอะไรหรอกกลับไปที่ห้องพักของเจ้ากันเถอะแล้วอีชินวอนก็เดินนำไปแต่ก็ยังหันกลับมาพูดให้มันจบๆไปซะหวังว่าข้าจะไม่ทำให้เจ้าอึดอัดนะไม่ต้องกังวลฉะนั้นข้าจะซ่อนความรู้สึกไว้เป็นอย่างดีข้าจะข่มความรู้สึกไว้ไม่ให้แสดงออกมาเสียใจแต่ก็ทำได้แค่รักข้างเดียวจริงๆเลยข้าจะทำยังไงกับท่านดีนะ ตัดภาพมาที่แฮยองที่ตอนนี้ก็นั่งมือมองฟ้านั่งยิ้มคิดถึงใบหน้าที่หล่อเล้าลาวเทพบุตรของฝ่าบาทบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ออร่าเปล่งปลั่งแสงระยิบระยับไม่เจ้าค่ะแต่ที่แน่ๆจองโดซอกและชุนซอกก็ทำได้แค่แหงนหน้ามองเครื่องบินเฮ้อน่าสงสารเนาะจังหวะนี้วังแบก็เดินเข้ามาหาทั้งสองคนมายืนทำอะไรตรงนี้ในเมื่อแฮยองกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วเรามาฉลองที่แอร์ดังๆกันดีไหมค่ะจะแสดงทักษะการเต้นที่ทำเอาคณะละครเล่ต้องร้องไห้ให้ดูเจ้าบ้าวังแบรู้จักกาลเทศะหน่อยสิเออดูหน้าทั้งสองคนด้วยงั้นเรามาคุยกันเรื่องหนังสือกันเถอะไปดื่มกันดีกว่าขอรับเชิญท่านเจ้าหน้าที่กองปราบด้วยขอรับไปเถอะทางนี้ขอรับชุนซอกหยุดมองแฮยองหล่อไม่เท่าต้องเข้าใจจังหวะนี้พ่อหมอสันควานก็เดินเข้ามาหาแฮยองที่นั่งละเมออยู่แฮยองยังยังไม่ได้ยินอีกแฮยองโอ้ เจ้าค่ะ ปฏิบัติกับชุนซอกดีๆหน่อย ทำไมล่ะเจ้าคะ แค่ทำดีกับเขาก็พอ เหมือนพ่อหมอจะสื่ออะไรที่ควรทำดีต่อกันเมื่อยังหายใจ เพราะก้อนหินที่เห็นเนี่ยมันกลมเพราะว่าชุนซอกมันลับๆฝนๆจนกลมเนียนขนาดนี้นะ ตัดภาพมาที่ร้านเครื่องประดับอีชินวอนมาตามสืบอัญมณีเม็ดสีแดงที่ต่างหูของชันยอนเคยใส่ ใครซื้อไปขอรับโธ่เอ้ย จะให้ข้าบอกข้อมูลลูกค้าง่ายๆเลยธุรกิจเครื่องประดับของข้าแทบจะเจ๊งอยู่แล้วเพราะคำสั่งห้ามแต่งงานงั้นข้าจะอุดหนุนท่านสักชิ้นก็แล้วกัน โอ้ รับเป็นชิ้นไหนดีล่ะ ท่านจะซื้อไปฝากคนรักหรือ แค่เพื่อนนะขอรับ โอ้ ท่านจะซื้อแหวนไปให้เพื่อนทำไม ราคาไม่ใช่ถูกๆเลยนะ ดูวงนี้สิ นี่เป็นแหวนที่จะเปลี่ยนเพื่อนให้เป็นเจ้าสาว ความแวววาวนี้จะทำให้สาวๆหน้ามืดตามัวในหัวคิดแต่เรื่องแต่งงานแม้จะไม่ได้ตั้งใจก็เถอะ นี่นี่เข้ามาดูใกล้ๆสิข้าจะให้ท่านดู ดูสิ ไม่แพงมากหรอกดูก่อนได้ขอรับ เมื่อยัดเยียดขายแหวนให้อีชินวอนได้ก็เปิดบันทึกรายชื่อลูกค้าที่ซื้อเครื่องประดับของที่ร้านไป เอาละไหนดูสิ ใครซื้อต่างหูไปนะ ซออึนจอง แล้วพ่อค้าทำไมต้องทำหน้าตะลึงแบบนั้นด้วยล่ะ อีชินวอนก็มาที่บ้านของใต้เท้าเยฮยอนโฮบิดาของโซรังนั่นเอง มันทำให้เขานึกถึงเรื่องเมื่อเจ็ดปีก่อน มันเป็นวันมงคลสมรสของเขา เจ้าสาวคำนับสองครั้ง อีชินวอนโวยวายทันทีของไม่ตรงปก เจ้าสาวตัวจริงของข้าอยู่ที่ไหนนั่นแหละมันทำให้เขาชอกช้ำจนไม่อยากเข้าไปค้นเอง เข้าไปยึดหลักฐานทั้งหมดเอาไว้
ขอรับ
ชุนซอกและสมุนกองปราบเข้าไปในบ้านก็พบสองผัวเมียตายจริงเกิดอะไรขึ้นงั้นหรือเราจะสอบสวนนายหญิงซอขอรับ เออก็ซออื่นจองแม่เลี้ยงใจร้ายนั่นแหละข้าหรือข้าไปทำอะไรให้พวกท่านสงสัยทั้งที่ข้าอยู่บ้านทั้งวันเจ้าคะใช่แล้วนี่ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่นอนชุนซอกไม่ฟังอะไรทั้งนั้นค้นให้ทั่วขอรับสมุนกองปราบก็ไปตรวจค้นทุกซอกทุกมุมของบ้านส่วนห้องของคุณหนูฮยอนฮีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเป็นผู้ตรวจค้นทำอะไรน่ะแล้วเจ้าหน้าที่หญิงทั้งสามคนก็หยุดทันทีไม่ได้หยุดเพราะคำสั่งของฮยอนฮีหรอกนะแต่ชุนซอกนั้นยืนอยู่ที่ด้านหลังต่างหากเขาเดินเข้าไปค้นหาหลักฐานที่ห้องเก็บสมบัติพร้อมคิดในใจเสียงดังว่าบุตรสาวของพวกเขาขึ้นชื่อเรื่องความฟุ่มเฟือยแต่นางกลับไม่มีเครื่องประดับเลยสักชิ้นห้องนี้ดูเหมือนจะเป็นห้องเก็บสมุนไพรนะแต่แล้วก็มีบางสิ่งผิดปกติในลิ้นชักช่องดินปืนมันมีด้ายเส้นเล็กๆโผล่ออกมาชุนซอกตาดีจริงๆนะเนี่ยพอเปิดออกดูก็เต็มไปด้วยเครื่องประดับมากมายจังหวะนี้แม่เลี้ยงก็เข้ามาเจรจาปราศัยกับชุนซอกซะหน่อยน่าขบขันดีจริงๆนะที่หัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งหวั่นไหวได้ง่ายๆด้วยก้อนหินข้าไม่รู้ว่าท่านพูดเรื่องอะไรขอรับแหมแหมอย่ามาเฉยชัยไปหน่อยเลยพวกนางคงเคยเห็นแต่ของปลอมละสิคิดว่าไงชิ้นนี้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เชียวนะไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่ชอบหรอกต่อให้มีคำสั่งห้ามแต่งงานอยู่ก็ตามชุนซอกกำลังจะเอื้อมมือไปจับแต่แม่เลี้ยงด้านมีข้อแม้สังงั้นเรามาพนันกันดีไหมว่าเครื่องประดับชิ้นนี้จะกุมหัวใจนางได้หรือไม่ตัดภาพมาที่ฟาบาทที่ตอนนี้ก็กำลังนั่งเคร่งเครียดกับคดีลักพาตัวที่ห้องทำงานจังหวะนี้โซรังก็ว้าบมากวนใจเขาซะงั้นหม่อมฉันไม่ต้องการหากพระองค์ไม่จริงใจเพคะงั้นเจ้าเกลียดข้าหรือยังไงกันพระองค์สับสนคิดว่าหม่อมฉันเป็นพระชายาผู้ล่วงลับไม่จริงสักหน่อยไม่ใช่อีกต่อไปแล้วพระองค์มีใจให้หม่อมฉันจริงหรือเพคะโอ้โธ่เอ้ยหัวจะปวดฟาบาทมีเรื่องกวนใจหรือพะยะค่ะฟาบาทถึงกับสะดุ้งเมื่อเห็นว่าคนที่นั่งคุยกันเมื่อกี้ไม่ใช่โซรังเปล่าไม่มีอะไรทั้งนั้นอ้าวแล้วก็เดินหนีไปเลย
ขอรับ
วาบมาเลยได้เวลาเสวยมื้อค่ำเอาละพวกเจ้าออกไปก่อนแล้วทุกคนก็ออกไปเจ้าน่ะทุกคนหันกลับมามองฝ่าบาทเจ้าคนที่อยู่หลังสุดน่ะอยู่ก่อนนั่นก็คือโซรังชิมอาหารให้ข้าได้ไหมซังกุงชิมรสไปแล้วไม่ใช่หรือเพคะอ๋อเนื้อจานนั้นดูเหมือนมันจะมียาพิษนะโซรังก็จำต้องเดินเข้าไปชิมให้จบๆคีบเข้าปากเคี้ยวหมุบหมับหมุบหมับฝ่าบาทลุ้นแทบแย่ดูทำเข้าทำหน้าทำตาซะไม่น่ากินเลยทำยังกับเคี้ยวกระดาษเป็นแพะหรือยังไงประโยคลักษณะนี้โซรังเคยพูดมาก่อนเด้อท่านผู้ชมเมื่อถึงเวลาเข้านอนโซรังก็ทำหน้าที่ตามปกติหม่อมฉันนึกเรื่องมาเล่าให้ฟังไม่ออกเลยเพคะอ๋องั้นไม่ต้องก็ได้เออวันนั้นเจ้าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าตอนนี้เจ้าอาจจะรู้สึกสบายดีแต่เจ้าไม่มีทางรู้หรอกว่าในอนาคตมันจะเจ็บตรงไหนฉะนั้นฉันไม่เป็นไรเพคะอ๋องั้นหรืองั้นก็พักผ่อนเถอะเพคะโซรังก็จะกลับไปพักผ่อนเปล่าๆข้าหมายถึงพักผ่อนพรุ่งนี้น่ะเฮ้อนอนลงเถอะเพคะอ๋อได้ได้ฝ่าบาทก็นอนลงสักทีแต่เขาก็ยังแอบมองโซรังและคิดในใจเสียงดังให้เราได้ยินว่าเมื่อก่อนข้าต้องให้นางกล่อมถึงจะหลับแต่ตอนนี้ข้ากลับนอนไม่หลับเพราะนางเช่นนั้นแล้วก็ยังจะโงหัวขึ้นมาอีกโซรังทำหน้าดุให้นอนได้แล้วเออเหมือนคนกลัวเมียเลยนะบรรทมได้แล้วเพคะเจ้าไม่เล่าเรื่องตลกให้ข้าฟังนี่นาแล้วฝ่าบาทก็จำใจต้องนอนโซรังก็ห่มผ้าให้แล้วก็ใช้มือตบที่หน้าอกเบาๆตามแบบฉบับการกล่อมนอนของเกาหลีในหลายๆเรื่องนะเวลาผ่านไปคนที่หลับก็คือโซรังเงอไปทีนึงก็ตั้งหลักนั่งหลับเป็นทางการซะเลยฝ่าบาทได้ทีก็ลุกขึ้นมาสะกดจิตนับหนึ่ง
นี้ หม่อม ชิด
สอง สามเท่านั้นแหละโซรังก็เอียงตัวล้มนอนลงไปสบายๆภายใต้ฝ่ามืออันอบอุ่นของฝ่าบาทโถแล้วก็ทำมาเป็นเข้มแข็งแล้วฝ่าบาทก็จ้องมองหน้าโซรังทำไมนางสวยขนาดนี้นอนหลับนางสวยแบบนี้มาตลอดเลยหรือเดี๋ยวนะ
ทำไม นะ
นางบอกว่านางไม่ต้องการหากข้าไม่จริงใจนั่นหมายความว่านางจริงใจแล้วงั้นหรอโอ้ถ้าอย่างนั้นโซรังก็มีใจให้ข้าแล้วงั้นสิเสียงท่านที่ปรึกษาก็มารบกวนอีกแล้วพระองค์อยากอยู่กับนางนานๆและปันใจให้ฝ่าบาทตาลุกวาวจังหวะนี้โซรังก็เหมือนจะขยับตัวเล็กน้อยกอดอกเหมือนจะหนาวงั้นฝ่าบาทก็แบ่งปันผ้าห่มให้นางก่อนละกันแล้วฝ่าบาทก็นั่งมองโซรังจะหลับไปตอนไหนไม่รู้แต่ที่รู้คือตัวโซรังนอนอยู่บนฟูกส่วนฝ่าบาทนอนหนุนแขนตัวเองแล้วนอนอยู่ข้างๆนี่ไม่เรียกแบ่งปันนะเขาเรียกว่ายกให้และยังตื่นก่อนอีกต่างหากอากาศยามเช้ายิ่งทำให้เห็นความสวยของโซรังมากเป็นพิเศษและฝ่าบาทก็ไม่อยากปลุกโซรังเขาค่อยๆย่องออกมาจากห้องแต่ข้าราชบริพารผู้ภักดีก็ทำหน้าที่เต็มกำลังฝ่าบาทตื่นแล้วหรือ เงียบไว้
อ้อ
ฝ่าบาทเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นพะยะค่ะเมื่อฝ่าบาทหันมาออร่าแยงตาท่านขันทีวิบวับวิบวับโอ้ว้าวเหตุใดถึงได้ดูเปล่งปลั่งเยี่ยงนี้ล่ะพะยะค่ะงั้นหรือฝ่าบาทหมายความว่าก่อนหน้านี้ข้าดูแย่มากเลยหรือเมื่อสองสามเดือนก่อนขอบพระเนตรยังดำเป็นหมีแพนด้าอยู่เลยพะยะค่ะแม้กระหม่อมจะไม่มีสิ่งที่ควรมีแล้วกระหม่อมก็ไม่เคยใจเต้นกับชายใดมาก่อนแต่ว่าวันนี้แม้แต่ผู้ชายยังต้องตกหลุมรักพระองค์ได้เลยนะพะยะค่ะทำไงดีล่ะแบบนี้นางในคงอ่อนระทวยกันเป็นแถวฝ่าบาทแต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่แยแสอะไรเลยใครหรือพะยะค่ะเดี๋ยวกระหม่อมจัดการให้พะยะค่ะเรียกท่านหัวหน้าราชเลขามาพบข้าทีคนคนนั้นคือหัวหน้าราชเลขาหรือพะยะค่ะเออไปกันใหญ่แล้วเจ้าคิดอะไรของเจ้าเนี่ยเอาละท่านที่ปรึกษาที่เราเห็นสนิทสนมกับฝ่าบาทก็คือท่านราชเลขาเด้อท่านผู้ชม วับมาเลยจ้าท่านราชเลขาก็ทำงานขมักเขม้นเหลือเกินฝ่าบาทอีกไม่นานกระหม่อมจะรายงานเรื่องการซุ่มโจมตีของโจรลักพาตัวพะยะค่ะเอกสารที่กองปราบยึดมาโอ้ออร่าแยงตาแตกกันเลยทีเดียวอะไรขึ้นพะยะค่ะหยุดเลยข้ารู้แล้วอะไรทำให้พระองค์เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ข้าเปล่งปลั่งมาตั้งแต่เกิดนี่มันท่าโซรังพะยะค่ะนั่นแหละข้าไปนอนคิดมาทั้งคืนข้าคิดว่ามันคือความรักพูดแล้วก็ก้มหน้าอายเป็นเด็กน้อยไปเลยฝ่าบาททรงบอกว่าไม่แน่ใจไม่ใช่หรือพะยะค่ะสิ่งที่ท่านพูดคงจริงเมื่อไหร่ก็ตามที่นางหายไปใจข้าจะเป็นทุกข์สุดยอดสุดยอดมากพะยะค่ะแล้วท่านราชเลขาก็เคลียร์งานตรงหน้าออกไปเพราะเรื่องพวกนี้ไม่สำคัญแล้วพะยะค่ะแต่ว่าข้ายังมีเรื่องหนักใจอยู่ข้าไม่ได้รู้สึกกับใครมานานแล้วข้าไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรทำอะไรพะยะค่ะเออข้าหมายถึงสาสาสารภาพสารรูปหรือพะยะค่ะสารภาพอ๋อสารภาพสารภาพหากข้าบอกความรู้สึกกับนางนางอาจปฏิเสธและบอกว่าพระองค์ไม่จริงใจและข้าต้องทำอย่างไรล่ะหากนางปฏิเสธอีกครั้งข้าจะต้องเจ็บปวดมากแน่ๆน่าเอ็นดูจริงๆนะพะยะค่ะแต่นี่เป็นการสารภาพจากฝ่าบาทผู้หญิงที่ไหนจะปฏิเสธลงได้พะยะค่ะกระหม่อมมั่นใจว่าโซรังก็จะยอมรับรักพระองค์แน่พะยะค่ะแต่ก็เถอะหากเป็นผู้หญิงธรรมดาข้าคงไม่กังวลแต่ท่านก็รู้ว่าโซรังไม่มีตรงไหนที่ธรรมดาเลยข้าว่าเราต้องวางแผนอย่างรอบคอบใครวางแผนได้ดีที่สุดละพะยะค่ะกระหม่อมมีแผนเต็มไปหมดเลยแล้วท่านราชเลขาก็ขยิบตาส่งสัญญาณว่าเขาคือเจ้าแผนการที่เด็ดสุดๆเอออะไรเข้าตาท่านหรือเปล่าท่านเป็นอะไรไหมทรงพระไรเดียงสาจังเลยอีฮอนนี่ตัดภาพมาที่โซรังที่ตอนนี้ก็ลืมตาตื่นมาให้ต้องสะดุ้งที่ห้องนอนนี้ไม่ใช่ห้องของนางโอ้ตายแล้วข้าต้องบ้าไปแล้วแน่ๆตื่นเต้นนิดเดียวเมื่อเห็นผ้าห่มก็ถอนหายใจหน้าเศร้าอีกตามเคยพอเดินออกมาที่ด้านนอกก็เจอหน้าอีชินวอนยืนรออยู่ตามหน้าที่เขายิ้มให้โซรังแล้วก็เดินมาส่งที่ที่พักแล้วก็ยื่นถุงของกินให้ของนางในรับใช้น่ะแต่ข้าแบ่งเก็บไว้ให้ส่วนหนึ่งกินคนเดียวนะไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลยเจ้าต้องกินของดีๆในวังนะฝ่ายขันทีกำลังรวบรวมรายชื่อนางในที่จะออกจากวังอ๋องั้นหรือถ้าเจ้าต้องการข้าช่วยใส่ชื่อเจ้าได้นะแต่ข้างนอกวังยังอันตรายอยู่เลยนะข้าเกือบจะตายหลายรอบแล้วงั้นข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเองว่าไงนะในฐานะเพื่อนข้าทำงานมานานแล้วพักหน่อยก็ดีท่านต้องตามจับคนชั่วนะโจรลักพาตัวเรื่องคดีพระชายาตัวปลอมด้วยข้าจะสืบสวนต่อไปโดยไม่ให้เจ้าเป็นอันตรายแล้วเจ้าล่ะทำไมถึงอยากอยู่ในวังก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นห่วงฝ่าบาทข้าไม่อยากเป็นตัวแทนของคนตายว่าไงนะแล้วโซรังก็มาเข้าเฝ้าพระอัยกาเจ้าตัดสินใจแล้วหรือยังล่ะหม่อมฉันตัดสินใจแล้วเพคะว่าอยากอยู่ที่ไหนแล้วที่ไหนกันล่ะซูมเข้าไปที่หน้าโซรังเพราะคำตอบนั้นยังไม่รู้ในตอนนี้หรอกว่ามาที่ชุนซอกและสมุนกองปราบขณะนี้บุกเข้ามาช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกลักพาตัวพร้อมรวบแก๊งโจรลักพาตัวกลับไปรับโทษด้วยส่วนนาซังจูก็รีบมาขอความช่วยเหลือจากโจซองกยุนข้าเก่าเต่าเลี้ยงกันมานานสถานการณ์เลวร้ายมากครับองค์กรของเราอาจตกอยู่ในอันตรายตำแหน่งท่านช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วหรือขอรับตอนนี้ใครรับผิดชอบการสืบสวนล่ะว่าไปที่อีชินวอนหัวหน้ากองปราบผู้รับผิดชอบเรื่องคดีลักพาตัวตัดภาพมาที่ฝ่าบาทตอนนี้ก็ยืนชมนกชมไม้อากาศก็แจ่มใสเหมือนหน้าตาวอนซังกุงเองยังเห็นความออร่าหน้าปังของฝ่าบาทไหนเลยโซรังกลับไม่แยแสอะไรเดี๋ยวนี้ฝ่าบาทเปล่งปลั่งตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะข้าแทบจะลืมตาไม่ขึ้นแล้วออร่ามันแยงลูกตาเหลือเกินเจ้าว่าไหมง่ายๆแค่นั้นสินะเจ้าค่ะว่าไงนะก่อนหน้านี้พระองค์เป็นแบบนั้นไม่ใช่หรือเจ้าคะอับเฉาราวกับคนอกหักฝ่าบาทจึงหันมาบอกโซรังว่ามานี่เดี๋ยวสิฝ่าบาทเรียกโซรังมาคุยเรื่องที่จะไปพักตากอากาศซะหน่อยพระราชวังฤดูร้อนอนยังหรือเพคะอืมเรื่องราวช่วงนี้ทำข้าอิดโรยข้าอยากพักฟื้นจากความเหนื่อยล้าหม่อมฉันต้องไปด้วยหรือเพคะถ้านางในรับใช้ไม่ไปด้วยจะให้ข้าปูที่นอนเองหรือไงล่ะนางในคนอื่นก็มีนี่เพคะอ๋อก็ยิ่งอยู่ต่างถิ่นข้ายิ่งนอนไม่หลับนะเพคะงั้นหม่อมฉันก็ควรไปด้วยเข้าใจแล้วเพคะเอรู้สึกกังวลแปลกๆแฮะนางไม่ได้ฝืนใจไปใช่ไหมเดี๋ยวนะแบบนี้แผนสารภาพรักของข้าจะล้มเหลวไหมเนี่ยตัดภาพมาที่จองโดซอกที่ตอนนี้ก็เอาแต่นั่งซดเหล้าเมาหัวราน้ำวังแบจึงต้องบ่นเรื่องหนังสือภาพที่ไม่คืบหน้าเอาซะเลยท่านจิตรกรจองเอาแต่สนใจแฮยองจนไม่เป็นอันเขียนหนังสือเพื่อเห็นแก่โมซอนดันเราควรช่วยเขาหรือกำจัดนางไปเลยดีไหมดูเขาสิแบบนี้คงยากจะพามาเจอกันแล้วแบบนี้เราจะชุบชีวิตให้โมซอนดันได้ยังไงจองโดซอกอาเจียนเละเทะโธ่ท่านเศร้าขนาดนี้เลยหรอท่านเจ็บปวดมากเลยหรือเจ้าไม่เคยแอบชอบใครหรือยังไงกันทุกลมหายใจของข้ากลายเป็นการถอนหายใจการมีชีวิตอยู่ช่างน่าเบื่อเหมือนศพเดินได้ข้าลบล้างทุกอย่างและยอมแพ้ให้กับความรู้สึกของตัวเองแต่ข้าลืมนางไม่ได้ข้าจึงไปหานางเพื่อผิดหวังและเสียใจอยู่ซ้ำๆทำไมข้ายอมปล่อยนางไปไม่ได้นะโธ่น่าสงสารซะจริงๆอกอ่อนไหวว่าแล้วก็อาเจียนต่อตัดภาพมาที่แม่เลี้ยงทั้งหมดนี้เป็นความผิดของอีชินวอนเจ้าค่ะทำไมล่ะข้านึกว่าเจ้าชอบเขาในฐานะว่าที่ลูกเขยซะอีกไม่เจ้าค่ะข้าต้องการกำจัดเขาก่อนเหตุผลอะไรทำให้นางมีชีวิตอยู่มาจนถึงป่านนี้เพราะเขาคอยปกป้องนางเจ้าอยากจะกำจัดหัวหน้ากองปราบงั้นหรือท่านถูกปลดจากหน้าที่สืบสวนและตอนนี้ท่านกังวลกับอีแค่หัวหน้ากองปราบงั้นหรือเจ้าคะระวังคำพูดด้วยตอนนี้ที่ซ่อนของโจรลักพาตัวก็ถูกกวาดล้างและถูกจับตัวไปเกือบหมดแล้วท่านจะอยู่เฉยๆงั้นหรือเจ้าคะอีกไม่กี่วันฝ่าบาทจะเสด็จไปพักผ่อนที่อนยางอีชินวอนก็ไปด้วยเช่นกันเราใช้โอกาสนี้จัดการเลยดีไหมท่านจะยิงธนูเข้าวังทั้งที่ฝ่าบาทประทับอยู่ด้วยหรือเจ้าคะจะใช้คนนอกไปทำไมอ๋อธนูต้องยิงจากที่ไกลๆแต่การจะฆ่าคนในระยะใกล้ได้ก็ต้องใช้เข็มอาบยาพิษตราบใดที่เรามีคนที่เข้าใกล้เขาได้เออเป็นแผนชั่วที่เจ๋งสุดๆละตัดภาพมาที่ฝ่าบาทกับท่านราชเลขาตอนนี้ดูเหมือนจะประชุมเรื่องเคร่งเครียดเนื่องจากฎีกาก็ยังกางไว้แบบไม่แยแสแต่ที่เครียดคือแผนการที่จะสารภาพรักต้องจัดฉากและสร้างบรรยากาศให้โรแมนติกและอลังการดอกไม้บทกวีสตรีความรักแค่นี้จบดอกไม้บทกวีดนตรีและจดหมายมันไม่เลี่ยนไปหน่อยหรอฝ่าบาททรงไม่เข้าใจผู้หญิงเลยจริงๆไม่มีสตรีนางใดไม่ชอบดอกไม้หรอกพะยะค่ะข้าโน้มน้าวนางด้วยคำพูดดีไหมพระองค์อยากจะคุยกับโซรังหรือพะยะค่ะมั่นใจว่าโน้มน้าวได้ดอกไม้ชนิดไหนดีนะดอกไม้น่ะซุบซิบซุบซิบกันไปท่านขันทีค่อยๆย่องเข้ามาเพื่อจะแจ้งข่าวร้ายแก่ฝ่าบาทนี่คือรายชื่อนางในที่จะออกจากวังตามที่พระองค์ทรงขอมาพะยะค่ะกระหม่อมเพิ่มรายชื่อนางในที่อยากออกจากวังไปแต่ฝ่าบาทจึงได้รีบเปิดออกมาดูเองซะเลยจางฮเยรินอย่างอึนชานเอ๊ะนั่นเยโซรังทำไมมีเยโซรังอยู่ในรายชื่อด้วยล่ะเท่านั้นแหละฝ่าบาทก็รีบเสด็จไปที่ห้องพักของโซรังทันทีฝ่าบาทฝ่าบาทท่านขันทีห้ามก็ไม่ฟังฝ่าบาทบุกรุกเข้าไปในห้องพักของโซรังที่กำลังนั่งเก็บข้าวเก็บของอยู่ทำอะไรของเจ้าหม่อมฉันกำลังเก็บของเพคะเจ้าเก็บของทำไมก็เรากำลังจะไปอนยังกันไม่ใช่หรือเพคะทำไมพระองค์ดูอารมณ์ไม่ดีแบบนี้ล่ะเพคะข้าบอกว่าเจ้าเป็นผู้หญิงของพระราชาแต่นี่อะไรเจ้าอยากออกจากวังงั้นหรือถ้างั้นพระองค์อยากให้หม่อมฉันอยู่ทั้งทั้งที่หม่อมฉันไม่อยากอยู่หรือเพคะไม่อยากอยู่หรือไม่ว่าใจหม่อมฉันจะอยู่ที่ไหนพระองค์จะพอใจก็แต่เมื่อตัวหม่อมฉันอยู่กับพระองค์หรือเพคะงั้นที่ผ่านมาเจ้าถูกบีบบังคับให้อยู่มาตลอดหรือไม่ใช่แบบนั้นเพคะแต่ตอนนี้หม่อมฉันอยากไปแล้วเพคะทำไมล่ะเฮ้อโซรังไม่ตอบจึงหันไปจะเก็บข้าวเก็บของต่อฝ่าบาทคว้ามือโซรังไว้ไม่ได้ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรเจ้าก็ไปไม่ได้ได้โปรดให้เวลาข้าหน่อยฝ่าบาทต้องการเวลาอะไรเพคะแล้วโซรังก็นั่งลงมัดห่อผ้าด้วยอารมณ์ขุ่นเคืองไม่แพ้กัน
เกิด เกิด เออ เมื่อ ด้วย อ ค่ะ อ๋อ
เช้าวันใหม่ขบวนเสด็จของฝ่าบาทก็ค่อยๆเคลื่อนออกจากวังไปแต่ฝ่าบาทก็ยังคิดเรื่องโซรังต้องการออกจากวังเพื่ออะไรนางอยากจากไปงั้นหรือนางจะออกจากวังหรือเฮ้ยทำไมมันกวนใจขนาดนี้ล่ะเนี่ยเมื่อมาถึงพระราชวังอดยังก็ยังคิดไม่ตกอีกฝ่าบาทเดินเล่นที่สวนดอกไม้อยู่ๆก็เห็นภาพตัวเองในวัยเด็กที่เคยมาวิ่งเล่นที่นี่องค์รัชทายาทรอหม่อมฉันด้วยเพคะองค์รัชทายาทอย่าวิ่งสิเพคะเดี๋ยวจะหกล้มเอานะเพคะองค์รัชทายาทเดี๋ยวล้มนะเพคะองค์รัชทายาทท่านขันทีกับวันสังกุงไล่ตามฝ่าบาทเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ข้าวางแผนว่าจะสารภาพรักที่นี่เฮ้ยหงุดหงิดถอนต้นยาทิ้งซะเลยฝ่าบาทฝ่าบาทเราจะจัดการเองออกมาเถอะพะยะค่ะไม่เป็นไรข้าจัดการเองข้าจัดการเองไม่เป็นไร ฝ่าบาทฝ่าบาทแล้วข้าราชบริพารก็ต้องทำแม้ฝ่าบาทบอกว่าจะทำเองก็เถอะจังหวะนี้ท่านราชเลขาก็มาพร้อมดอกไม้ที่วางแผนกันไว้ฝ่าบาทฝ่าบาทดอกไม้พวกนี้เป็นอย่างไรพะยะค่ะอ้าวเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ต้องใช้แล้วล่ะนางอยากไปจากข้าข้าจะบังคับให้นางอยู่เคียงข้างข้าได้อย่างไรนั่นเป็นเพราะนางยังไม่รู้ถึงความรู้สึกจริงๆของพระองค์พะยะค่ะพระองค์มาที่นี่เพื่อแสดงให้นางเห็นไม่ใช่หรือพะยะค่ะฝ่าบาททรงอยากรู้ถึงเหตุผลที่แท้จริงที่โซรังอยากไปจากวังไหมพะยะค่ะเหตุผลที่แท้จริงหรืออาจเป็นเพราะนางอึดอัดพะยะค่ะอาจมีคนคอยกลั่นแกล้งนางหรืองานในวังไม่เหมาะกับนางอาจไม่ใช่เพราะฝ่าบาทก็ได้พะยะค่ะเออฝ่าบาทก็เลยลุกยืนขึ้นเพื่อจะไปหาโซรังแต่ก็ไม่ลืมที่จะหันมาสั่งท่านหัวหน้าขันทีว่าท่านหัวหน้าขันทีเผื่อไว้ก่อนปลูกดอกไม้พวกนี้ให้หมดเลยนะทั้งหมดเลยหรือพะยะค่ะโอ้งานเข้าสิครับตัดภาพมาที่อีชินวอนกับโซรังว้าวออกมาข้างนอกรู้สึกดีกว่าไหมอืมโอ้โหสวยจังข้าได้เห็นสิ่งสวยงามเยอะแยะไปหมดรายชื่อนางในที่ออกจากวังคงถูกแก้ไขแล้วแต่ทำไมเจ้าถึงอยากจะไปจากวังล่ะก็ท่านก็รู้ว่าข้าไม่เหมาะกับที่นี่ช่างขมขื่นจริงๆข้าก็ลาออกจากตำแหน่งแล้วเหมือนกันการตามเสด็จครั้งนี้คงเป็นงานสุดท้ายของข้าชีวิตในวังของข้าก็จบลงเหมือนกันโซรังจึงกอดลาอีชินวอนเพื่อนรักท่านทำงานหนักมามากข้าขอบใจมากนะและขอโทษด้วยในฐานะเพื่อนจังหวะนี้ฝ่าบาทก็เดินมาพอดีอีชินวอนจึงขอตัวเพื่อให้ทั้งสองคนอยู่กันตามลำพัง เจ้าร้องไห้อยู่หรือเปล่าเพคะหัวหน้าอีชินวอนบอกว่าเขาลาออกจากตำแหน่งเขาคงบอกพระองค์ไปแล้วเจ้าจะไปเพราะชินวอนหรือเปล่าเพคะหัวหน้าอีชินวอนทำให้หม่อมฉันรู้สึกผิดมาตลอดถ้าอย่างนั้นเป็นเพราะข้าหรือข้าทำให้ชีวิตเจ้าลำบากหรือเปล่าไม่จริงเลยเพคะถ้าอย่างนั้นทำไมล่ะการที่หม่อมฉันรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวทำให้หม่อมฉันลำบากเพคะมันยากมากที่จะอยู่เคียงข้างฝ่าบาทเมื่อความรู้สึกของพระองค์ไม่จริงใจเออคือฝ่าบาทก็มองฟ้ามองเหวก่อนนิดนึงเจ้าคิดว่าข้าพาเจ้ามาที่นี่ทำไมล่ะจำได้ไหมว่าข้าเป็นยังไงก่อนที่จะได้เจอกับเจ้าเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นตัวแทนของใครสำหรับข้าไม่มีใครเหมือนเจ้าข้าโซรังเจ้าเออหมายความว่ายังไงเพคะสำหรับข้าโซรังแปลว่าข้ารักเจ้ามากนี่คือความรู้สึกจากใจของข้าอย่าจากข้าไปเลยนะว่าแล้วฝ่าบาทก็โน้มเข้าไปจุมพิษโซรังอีกแล้วท่านผู้ชมจูบไปทีนึงหยุดร้องไห้แล้วหรือโซรังยิ้มทั้งน้ำตาฝ่าบาทจูบอีกทีก็ค่ำเลยจ้ะฝ่าบาทก็พาโซรังมาที่สวนดอกไม้แต่ข้าราชบริพารทั้งสามที่สูงอายุแล้วนั้นถึงกับเอวเคล็ดวิ่งหาที่ซ่อนกันใหญ่เลยโซรังเดินตามฝ่าบาทมาใบหน้าเปื้อนยิ้มเป็นไงบ้างที่จริงข้าอยากจะสารภาพรักที่นี่ข้าเคยวิ่งเล่นที่นี่ตอนยังเด็กมันช่างสวยงามมากเพคะจังหวะนี้ฝ่าบาทก็รีบหยิบช่อดอกไม้มายื่นให้โซรังเจ้าจะเป็นคนรักของข้าได้ไหมว่าไง จะไม่รับไว้หน่อยหรือเออเราจะอยู่ที่นี่กันทั้งคืนฝ่าบาทพูดไปเขินไปแล้วโซรังก็รับช่อดอกไม้นั้นเอาไว้ ดอกไม้สวยมากเพคะฝ่าบาทดึงโซรังเข้ามากอดแล้วบอกว่าเจ้าสวยกว่าตั้งเยอะ ตอนนี้ข้าเรียกเจ้าว่าคนรักได้แล้วใช่ไหมทีนี้เจ้ารู้ความรู้สึกของข้าหรือยัง โซรังไม่ตอบเธอหน้าขอร้องละอายตัวเองอยู่นะเนี่ย แล้วโซรังก็โผล่เข้ากอดฝ่าบาทแต่ยังมีเซอร์ไพรส์พลุที่สวยงามเปล่งประกายเต็มท้องฟ้าคู่รักแห่งโชซอนจับมือกันยืนมองพลุด้วยใบหน้าเปี่ยมสุขกองเชียร์ก็ยิ้มหน้าบานเชียวแน่นอนว่าไม่มีใครไม่เห็นพลุนี้หรอก แน่นอนว่าไม่มีใครไม่เห็นพลุนี้หรอกอีชินวอนแม้จะเป็นผู้แพ้แต่ก็ยินดีที่สุดแล้วห้ามให้คนนอกเข้ามาภายในวังเป็นอันขาดช่วงเวลากำลังโกลาหลดูแลความปลอดภัยให้ดีขอรับแยกย้ายกันไปปฏิบัติหน้าที่อีชินวอนจึงเดินตามชุนซอกไปติดๆเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอ๋อไม่มีอะไรขอรับหัวหน้าจะลาออกจริงๆหรือขอรับทำไมล่ะชุนซอกข้าไปได้เพราะมีเจ้าอยู่ที่นี่เจ้าทำงานได้ดีมากข้าเองก็จะทำการสืบสวนของข้ามีอะไรก็เรียกหาข้าได้เสมอว่าแต่เจ้าไม่เจอหลักฐานอะไรเลยใช่ไหมที่บ้านท่านเสนาเยฮยอนโฮน่ะขอรับลิ้นชักทั้งหมดว่างเปล่าพวกเขาดูเหมือนถูกเตือนล่วงหน้าหรือเปล่าดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นแต่ก็ไม่แน่ใจขอรับเจ้าคิดว่าคนของเราได้รับสินบนหรือเปล่าข้าเองก็คิดอย่างนั้นขอรับชุนซอกดูน่าเศร้าผิดปกตินะซีรีส์ก็ทำให้เราสงสัยว่าเขารับสินบนซะเองหรือเปล่าตัดภาพมาดูคู่รักป้ายแดงกันดีกว่าฝ่าบาทนอนอยู่บนเตียงนอนยิ้มมองหน้าโซรังแล้วฝ่าบาทก็ดึงผ้าห่มออกเพื่อให้โซรังไปนั่งใกล้ๆโซรังไม่รอช้าเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆไม่มีอิดออดนั่งสบายดีไหมเพคะหม่อมฉันดูฝ่าบาทเข้านอนจากตรงนี้ได้ดูเหมือนเจ้าจะชิงหลับก่อนข้าตลอดนะตอนไหนเพคะตาบวมและแดงมากและฝ่าบาทก็ใช้หลังมือแตะที่แก้มโซรังถ้าเจ้าเหนื่อยก็นอนลงตรงนี้เถอะไม่เป็นไรเพคะมาเถอะอามาเถอะมานอนตรงนี้หม่อมฉันไม่เป็นอะไรเพคะว่าแล้วฝ่าบาทก็ดึงโซรังให้มานอนใกล้ๆโอ้อยู่แบบนี้เถอะนะแล้วทั้งสองก็นอนคุยกันฝ่าบาทตกหลุมรักหม่อมฉันตอนไหนเพคะอืมอ๋อไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งสองครั้งสินะทำไมเจ้าโผงผางขนาดนี้เนี่ยนางช่างสะสวยจริงๆใครงั้นหรือหม่อมฉันไงล่ะอ๋อนึกออกละตอนเราหัวชนกันแล้วตกน้ำไปฮะอะไรนะเพคะตอนเจ้าล้มเพราะถูกหมูป่าไล่จริงหรือเพคะไม่ใช่อยู่แล้วเจ้าคิดว่าไงล่ะตอนที่เจ้าหลับตอนกลางวันเจ้าเอาแต่พูดมากข้าเลยไม่ได้มองหน้าเจ้าชัดๆแต่ตอนกลางคืนข้ามีเวลามองและตกหลุมรักเจ้าน่าทึ่งนะเพคะหม่อมฉันก็ตกหลุมรักตอนฝ่าบาทหลับเหมือนกันอย่าตกหลุมรักอีกนะเพคะเจ้าก็ระวังไว้เถอะข้าเองมีเสน่ห์เหมือนกันแล้วโซรังก็หลับก่อนฝ่าบาทอีกแล้วฝ่าบาทก็จุ๊บที่หน้าผากโซรังไปหนึ่งทีแล้วก็ห่มผ้านอนกอดกันเฉยๆตัดภาพมาที่สองหนุ่มบ้างชุนซอกตอนข้าไปหาพ่อค้าเครื่องประดับที่แดจอนกลข้าดันซื้อแหวนมาว่าแล้วก็ล้วงออกมาให้ดูซะเลยไม่รู้จะได้ให้นางเมื่อไหร่งี่เง่าจริงๆท่านน่าจะให้นางไปแต่แรกนะขอรับใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นว่าไงนะงานของเราเสี่ยงอันตรายนะขอรับใครจะรู้ว่าเราจะตายที่ไหนเมื่อไหร่นั่นแหละท่านผู้ชมจังหวะนี้เข็มพิษก็ลอยมาปักที่ด้านหลังทำเอาอีชินวอนสตันไปชั่วขณะแล้วซีรีส์ก็พาเราย้อนกลับไปดูว่าวันที่ตรวจค้นบ้านท่านเสนาเยฮยอนโฮแม่เลี้ยงเจรจาอะไรกับชุนซอกเรามาพนันกันดีไหมว่าเครื่องประดับชิ้นนี้จะกุมหัวใจของหญิงสาวได้หรือเปล่าชุนซอกก็หยิบเครื่องประดับนั้นโยนเข้าที่เดิมค่ะอยากพนันว่าท่านจะถูกจับเมื่อไหร่มากกว่า ถ้าอย่างนั้นนางจะปลอดภัยหรือเปล่านะผู้หญิงที่ถูกพากลับไปหลังโดนลักพาตัวคือสาวสวยที่แอนันดังถ้าต้องเลือกท่านจะเลือกช่วยใครล่ะระหว่างแม่นางคนนั้นกับหัวหน้าอีชินวอนดูหน้าชุนซอกคือเลือกยากมากท่านผู้ชมวาบกลับมาเข็มพิษปักชุนซอกกระอักเลือดคาที่เขาโดดไปรับเข็มพิษแทนอีชินวอนชุนซอกข้าไม่เป็นอะไรขอรับข้าดีใจที่ท่านปลอดภัยอีชินวอนลากชุนซอกเข้าไปหลบที่มุมมืดก่อนก็ไม่มืดเท่าไหร่หรอกเพราะอาจจะถูกซุ่มโจมตีอีกก็เป็นได้ชุนซอกชุนซอกท่านหัวหน้าข้าซาบซึ้งน้ำใจครอบครัวของท่านมาตลอดพ่อแม่ของท่านรับเด็กกำพร้าอย่างข้ามาเลี้ยงดูแลเหมือนลูกแท้ๆและท่านก็ปฏิบัติกับข้าเสมือนน้องชายแท้ๆข้าได้มีครอบครัวในโลกอันเปล่าเปลี่ยวนี้และเรียนรู้ความหมายของความรักข้าอยากมีความรักด้วยตัวข้าเองข้าเสียใจขอรับแล้วชุนซอกก็หยิบผู้โนริแกออกมาให้อีชินวอนดูข้าเองก็ควรมอบมันให้นางตั้งแต่แรกชุนซอกเจ้าเอาไปมอบให้นางเองเถอะท่านพี่ว่าไงชุนซอกรีบไปเถอะขอรับไปจับคนชั่วที่ทำเรื่องแบบนี้ไม่อย่างนั้นฝ่าบาทอาจเป็นอันตรายได้รีบไปเถอะขอรับรอข้าก่อนนะข้าจะรีบกลับมาแฮยองชาติหน้าได้โปรดรับรักข้าด้วยเถอะนะไม่สิชาติหน้าข้าจะเกิดใหม่เป็นตัวข้าเองและรักเจ้าอย่างที่ใจปรารถนาเท่านั้นแหละชุนซอกก็กลับดาวลูกไก่ไปแล้วทางด้านฝ่าบาทกับโซรังก็สะดุ้งเพราะเสียงของใครบางคนเรียกฝ่าบาทคล้ายเสียงท่านขันทีที่อยู่ด้านนอกฝ่าบาทอะไรประมาณนี้นะฝ่าบาทก็ลุกเดินออกไปตัดภาพมาที่อีชินวอนตอนนี้ก็วิ่งมายังไม่ถึงฝ่าบาทเลยแต่เขาก็โดนเข็มพิษปักเข้าที่แขนขวาเดินได้ก้าวเดียวก็ล้มลงเขาพยายามพยุงตัวเองไปหลบอยู่ที่ราวบันไดหักเข็มพิษทิ้งออกไปแล้วก็คิดถึงหน้าโซรังพร้อมพูดพึมพำกับตัวเองว่าข้าน่าจะบอกนางว่านางทำให้ใจข้าหวั่นไหวข้าน่าจะบอกว่านางน่ารักขนาดไหนข้าน่าจะบอกว่านางสวยเพียงใดฝ่าบาทก็เดินดุมๆมาเดินไปเดินมาก็มาเจออีชินวอนเข้าพอดีชินวอนอีชินวอนระวังพระองค์ด้วยนะพะยะค่ะพวกมันอาจโจมตีอีกฝ่าบาทเข้าไปดูอีชินวอนใกล้ๆพิษเริ่มกระจายไปที่ต้นคอแล้วค้นหาให้ทั่วพะยะค่ะอีชินวอนชินวอนกระหม่อมขอประทานอภัยด้วยกระหม่อมปกป้องฝ่าบาทไปจนถึงที่สุดไม่ได้เจ้าไม่ซื่อสัตย์เลยหากเจ้าจากข้าไปในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาแต่มันคือการทรยศหากเจ้าจากข้าไปในฐานะเพื่อนมีชีวิตอยู่เพื่อข้าเถอะได้โปรดอย่ายกโทษให้กระหม่อมที่กระหม่อมไม่ซื่อสัตย์และทรยศพระองค์ฝ่าบาทพระองค์ทำให้ผีเสื้อโบยบินด้วยดาบหรือดอกไม้ไม่ได้พะยะค่ะมีเพียงสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิที่ทำให้มันโบยบินได้กระหม่อมเป็นสวนดอกไม้ให้ผีเสื้อไม่ได้ได้โปรดเป็นสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิให้ผีเสื้อตัวนั้นให้กับโซรังรับนางไว้ในอ้อมกอดพระองค์เถิดพะยะค่ะแล้วอีชินวอนก็หมดสติไปชินวอนชินวอนอีชินวอนตื่นสิชินวอนชินวอนตื่นเถอะตัดภาพมาที่ตอนเช้าทหารก็พากันนำร่างไร้วิญญาณนั้นกลับเมืองหลวงโซรังนั่งร้องไห้แล้วฝ่าบาทก็ต้องเสด็จกลับวังใต้เท้าอีก็ยืนอยู่ที่หน้าหลุมศพและพูดว่าเจ้าเด็กโง่นายหญิงก็นั่งร้องไห้เสียใจจังหวะนี้อีชินวอนก็เดินเข้ามาเทเหล้าให้ชุนซอกด้วยแขนข้างซ้ายเพราะแขนขวานั้นไม่สามารถใช้การได้แล้วเขาร้องไห้เสียใจต่อการจากไปของชุนซอกน้องชายที่ยอมตายแทนเขาแล้วอีชินวอนก็นำผู้โนริแกมาให้แฮยองนางรับไปทั้งน้ำตาแน่นอนทุกคนต้องเสียใจเป็นไปได้ยังไงเจ้าคะทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงเจ้าคะอีชินวอนอำลาตำแหน่งแล้วเดินทางออกทองยุทธภพเขาวางแหวนวงนั้นไว้บนชุดยูนิฟอร์มแล้วก็เดินออกมาปะหน้าโซรังเข้าพอดีชินวอนท่านเป็นอะไรไหมข้านึกว่าท่านจะเป็นอะไรไปซะแล้วอย่าเป็นห่วงข้าเลยจังหวะนี้โซรังเดินเข้าหาอีชินวอนแต่เขาเดินถอยหลังโซรัง มันอันตรายเกินไปที่จะอยู่กับข้า ข้าคิดว่าข้าไม่มีความสามารถพอที่จะปกป้องใคร ข้าเสียเจ้าไปไม่ได้ ฉะนั้นรวมกันตายเป็นหมู่แยกกันอยู่ตายทีละคน เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ ข้าขอโทษ แล้วก็เดินหนีไป โซรังยังรั้งอีชินวอนไว้ เกิดอะไรขึ้นกับแขนของท่าน อีชินวอนไม่ตอบสะบัดมือโซรังออกเดี๋ยวตกเครื่อง แต่ก็เจอฟาบาทเดินมาสกัดไว้ โปรดถนอมพระวรกายด้วยพะยะค่ะ จบ อี พี ที่ แปด จ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้องค์หญิงอีพะยูนกับลูกๆอีกสี่ตัวด้วยนะจ้า